สวัสดีครับพี่หน่อย
คือนะ
วันนี้ไปไหนพี่
ไปร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดนี่ก็ เป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย ที่ เอ่อ ที่ เกิดมาจากคัมภีร์อุลังคย
เอาผมใช้นะนะผมชอบนะผมใช้
เรียกชื่อเมืองว่าสาเกตนครนะครับ มีร้อยเอ็ดประตู อ่าก็เลย นั่นแหละครับก็เลยตั้งชื่อว่าร้อยเอ็ดครับอันนี้แบบสาระเล็กๆสำหรับสำหรับคลิปนี้
โอเคครับ ครับไปกันต่อ
ผมวิ่งผมไม่
ตีที่ไหน
ผมเข้าเข้า
สวัสดีครับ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 คนใสครับอ้าย
คนขอนแก่นครับ ดูม้วนเดียวกัน
ไปตีไหน
มาแล้วมาเลยมาแล้ว
แบบ
ร้านกาแฟที่ดีที่สุดในโลกวันนี้ผมจะพาคุณไป
คนใสครับอ้าย
คนใส
คนใส
คนยโส
เฮ้ยพี่พี่เป็นคนจังหวัดอะไร
ไปเวไหนอ่ะ
พี่พี่คือคนจังหวัดอะไร
คนร้อยเอ็ดครับ
วันนี้เราไปไหน
ไปร้อยเอ็ดสิ
ผมผมไม่ว่างแล้วอะครับพี่ผมไม่ว่างมา อะไรอย่างนี้แล้วอะครับ
ครับ วันนี้ เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดนะครับผม ทุกครั้งที่เราเดินทางเมื่อไหร่นี่ก็ เราจะนึกถึงของกินนะ อันดับแรกเลย landing เนี่ยเรามีประชุม หารือกันประจำเดือนนะครับก็คือวงเราเนี่ยจะนัดทานข้าวกัน พร้อมหน้าพร้อมตานะครับทั้งทีมงานเดือนละครั้งก็ ถือโอกาสเอาร้าน ต้มไก่บ้านสองพี่น้องร้านดังแห่ง ร้อยเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไปลองดูนะครับว่าร้านนี้นี่ มันเด็ดยังไงทำไมทุกคนไปร้อยเอ็ดต้องกินร้านนี้นะครับแต่ว่าอย่าไปเยอะนะครับเดี๋ยวร้านเต็มเดี๋ยวคราวหน้าเราไม่ได้ไปนะครับ อย่าไปเยอะนะครับ
เอ็นนี้ยังไรอยู่วะ
นี่นะครับ สีหน้าของคน คน ไม่ต้องพูดยิน
ป่านนี้เมจะอยู่ไหน ตะโกนให้พี่คิดถึงพี่เมย์ มาแล้วต้องกินอะไรพี่
ต้มไก่ ต้มไก่บ้านสามพี่น้อง
โอเคขอขอขอ
นี่ เอาสองอ่ะไม่ใช่สามอ่ะ
อันนี้สาม
สามสามนะมีสามพอดีน้องอีกคนหนึ่งเพิ่งมา
ขอคนละเมนูได้ไหมพี่
เอ่อ ของพี่เนี่ยจะเป็น ข้าวเหนียว
ต้มไก่สามพี่น้อง
ข้าวเหนียว ที่นี่อร่อยข้าวเหนียว
แกงเหลือง
อะไรนะอะไรนะ
ผิดผิดผิด
แกงเหลือง
ผิดภาค
อยู่หาดใหญ่วะเนี่ย
ชอบ
หนึ่งเมนูพี่
หนึ่งเมนูที่นี่เหรอ
ใช่ที่กำลังไป
เมื่อกี้ผมตอบข้าวเหนียว
ที่นี่เหรอ ก็ต้องร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเนี่ย ร้อยเอ็ดก็ต้องเป็นแบบ ก้อยก้อยเสือ ก้อยเสือร้องไห้อะก้อยเสือคั่ว อ่ามันเป็นแบบ ไม่รู้ว่าเคยกินกันหรือเปล่านะคือมันเป็นก้อยที่มันสุกอ่ะเออเพราะผมกินดิบไม่ได้ไง
เป็นคนจังหวัดอะไรพี่
ร้อยเอ็ดครับ
ของขึ้นชื่อของร้อยเอ็ดคืออะไร
ฮะ
ของขึ้นชื่อของร้อยเอ็ดคืออะไร
ของขึ้นชื่อของร้อยเอ็ดเหรอน่าจะเป็นป้ายนะ ป้ายก็น่าจะขึ้นชื่อร้อยเอ็ดอยู่
ป้ายอะไรวะ
ป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดไง
อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับเสื้อ มัสเก็ตเทียร์ลายใหม่
เสื้อเหรอพี่
ลายเดียว
อันนี้เสื้อ
ใช่สวยเดี๋ยวให้ทีมงานด้วย
อันนี้คือ ลายนี้เลยเหรอ
วิดีโอ
และในค่ำคืนนี้ ที่ ฉันกำลังจะพักผ่อนอยากจะนอนวันที่อากาศร้อน ฉันร้อนรนจนแทบทนไม่ไหว เปิดหน้าต่างไปดู ก็เห็นผู้คนมากมายเขาเดินและผ่านไปฉันควรทำอย่างไร
ตายตายต่ำ
เล็กอ้าววางตังค์
ไม่ใช่ครับ
ต่ำเลยวางตังค์เลย
ต่ำครับต่ำ
โอ้ย
กินกินกิน
ทำไมสีหน้าพี่แม่งไม่ค่อย get เลย สีหน้าพี่มันแบบประหลาดประหลาดเออ
กูไม่กล้ากิน
อืม เมนูไหนจอยสุดพี่
เมนูไหนเหรออันนี้เลยครับเนี่ยต้มไก่บ้านเนี่ย ขึ้นชื่อเขาเลย ซดแต่น้ำน้ำหมด เดี๋ยวก็โอเคนะ แต่อันนี้ the best เลย อันนี้อยากจะแบบว่า เอาน้ำซุปกลับบ้าน อยากขอเอาน้ำซุปกลับบ้านเอาไปใส่มาม่าเลย
ในฐานะคน ชอบต้มไก่มากที่สุดครับ
ดีสุดแล้วพี่
ดีสุดครับ
นี่เลยไก่ต้ม
เอ้ยทำไมมีแต่ มีแต่คนบอกต้มไก่เออ
จริงๆก็อร่อยหลายอย่าง
สดจนปวดหลัง สดจนปวดหลังอะ
อ่ะมันมันอร่อยเกินอ่ะ
ไตทำงานหนัก ใส่ร้ายอร่อยร้าย อะไรนะ เอลซ่า Let it go
ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับงานกินข้าวประจำเดือนของพวกเรามัสเก็ตเทียร์นะครับก็จะมีทั้งศิลปินและทีม เมนูที่ต้องสั่งนะครับนี่ดูเลย ไม่เหลือ แทบจะเลียหม้อแล้วนะครับ ต้มไก่เหลือเหลือแต่เศษ อร่อยมาก อร่อยมากแล้วนี่นี่คือต้องสั่งเลยผมว่ามากินอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องสั่งอื่นก็ได้กินอย่างเดียวก็ได้ร้านนี้ ยอดไม่ผิดหวัง ครับวันนี้ก็จบทริป ทานอาหารกลางวันนะครับ หลังจากลงเครื่องบินที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลายๆคน ถ้าได้มีโอกาสมาจังหวัดนี้ก็ยังไม่ทราบว่าที่ร้อยเอ็ดมีอะไรอร่อยนะครับ หรือว่าสถานที่ไหนที่เราควรจะไปนะ ก็ผมแนะนำเลยนะครับ ต้มไก่บ้านสามพี่น้อง
อ่า
อ่าอร่อยมาก
สามพี่น้อง
กินแต่ไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับ เอาให้เป็นเก๊ากันไปเลย หรือว่าถ้าจะชิวๆกันนี่เราก็อยู่ร้านกาแฟชื่อเฟนเวย์
เป็นเว
ร้านนี้ก็บรรยากาศดีนะครับสำหรับใครที่มาร้อยเอ็ดแล้วคิดอะไรไม่ออกมาตามรอยพวกเราแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงๆก็ เค เอฟ ซี ครับ
โอ้โห เค เอฟ ซี แล้ว
<laughs>
งั้นก็จังหวัดต่อไปนะครับ เราจะมีอะไรมานำเสนออีก รอติดตาม อร่อยแน่นอน ครับผม มาละ
แล้วก็ไป